สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ณ ตอนนี้เวลานี้ ใครกำลังหมายปองคุณมาเป็นแฟนของเขา เขากำลังหมายปองคุณมาเป็นแฟนของเขา เขาเป็นใคร ใครหมายปองคุณ ล้อเลียน แกล้ง คนที่ชอบแกล้งชอบอำคุณ หรือคุณชอบแกล้งชอบอำเขาเนี่ยคุณกับเขารู้จักกัน แต่เขาทำเหมือนไม่สนใจคุณนะ เหมือนเขามีเรื่องอื่นที่ต้องแคร์ต้องทำนะเพราะมีพลังงานต้องแคร์ต้องทำต้องรับผิดชอบดูคุณก็ไม่ได้สนใจเขาไม่ได้สนใจคุณ เหมือนมีเรื่องอื่นต้องแคร์คุณก็แคร์คนอื่นเรื่องอื่นอยู่ ความรักนี้เหมือนถูกแกล้ง ถ้าคุณกับเขาไม่ชอบแกล้งชอบอำหรือเขาหรือคุณเนี่ยชอบแกล้งชอบอำเขา เขาชอบแกล้งชอบอำคุณก็เหมือนความรักนี้เหมือนถูกแกล้ง เหมือนมีเหตุที่ทำให้เหมือนไม่สมหวัง เหมือนจะเป็นไปไม่ได้ เหมือนไม่สนใจกัน แต่เขากำลังหมายปองคุณ รอไปด้วยกัน ดูเขาจะรอได้นะ รอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสม รอคุณ เขารอคอยคุณมานานแล้ว คุณกับเขารู้จักกันมาก่อนแล้วย้ำซ้ำคนเก่า เรื่องเก่าๆ คนเคยรู้จัก แฟนเก่า เพื่อนเก่า คนเคยรู้จักมาก่อน เขากำลังหมายปองคุณ แต่เหมือนเขามีเรื่องอื่นที่ต้องทำต้องรับผิดชอบอะที่ผ่านมาเขารอคอยคุณหรือคุณคนที่คุณก็รอเขา แต่ถ้าดูพลังงานเขาแล้วเขารอคุณ เขากำลังหมายปองคุณ นิ่งๆ หึงหวงห่วงคุณ ด้วยความรักเขาหมายปองคุณ เขาไม่อยากให้ใครมองคุณ ไม่อยากให้คุณมองใคร แอบหึงแอบหวงคุณ ต้องการควบคุมคุณอยู่เคียงข้างคุณหมายปองคุณมาเป็นแฟนของเขา คนเคยรู้จักมาก่อน ชอบแกล้งชอบอำกัน คุณกับเขาแตกต่างกัน แต่ก็มาเติมเต็มซึ่งกันและกันได้นะ คุณกับเขาแตกต่างกัน ในความแตกต่างเนี่ย เติมเต็มซึ่งกันและกัน แล้วอยู่ด้วยกัน แล้วมีความสุข มันเป็นคู่กันได้ ในความแตกต่างเหมือนเป็นไปไม่ได้น่ะ เพราะคู่กับไพ่เขาเหมือนแคร์เรื่องอื่น สนใจเรื่องอื่น ด้วยความแตกต่าง แต่เขาหมายปองคุณมาเป็นแฟนของเขา หมายปองคุณ แล้วเขาจะมาเติมเต็มสิ่งที่คุณขาดไป แล้วเขาให้คุณมาเติมเต็มในชีวิตเขาที่เขาขาดไป ในความแตกต่าง แล้วก็เป็นคู่อยู่ด้วยกันได้ เขากำลังหมายปองคุณ ชอบแกล้งอะ ดูเหมือนความรักนี้เหมือนถูกแกล้ง ชอบแกล้ง มีความแตกต่าง เหมือนไม่สนใจ แต่เขารอคุณ คุณเคยรู้จัก เขาหึงหวงห่วงคุณด้วย กำลังคิดอยู่คนเดียว เขาอยู่ลำพัง คิดอยู่คนเดียวว่าจะทำอย่างไร แล้วคุณกับเขาไกลกันห่างกัน ดูเขาเหงาเหงาเศร้าๆ โดดเดี่ยวเดียวดาย มีผู้คนมากมายก็เหมือนเขาอยู่คนเดียว คิดอยู่คนเดียว รักทางไกลออนไลน์ รักในโลกเสมือน ยังไม่เป็นจริง เขากำลังหมายปองคุณน่ะ อยู่ในฝัน แต่เขาก็รอคอยคุณมานานแล้ว บางคนบางท่าน เขาสนใจคุณมานานแล้ว เพราะคนเคยรู้จัก ทำร้าย ยังวิตกกังวล กลัวผิดหวัง กลัวเสียใจ เคยถูกทำร้าย หรือคนที่เขาเคยทำร้ายคุณน่ะ ยังมีเงาของปัญหา กับเรื่องเก่าๆ หรือเขามีอดีตที่เจ็บ ที่ผิดหวังเสียใจ หรือไม่ระหว่างคุณกับเขานี่แหละ เที่ยวเทศกาล เขาอยากท่องเที่ยวไปกับคุณ เที่ยวเทศกาลกับคุณ มาเติมเต็มชีวิตคุณ ให้คุณเติมเต็มชีวิตเขาค่ะ เขาหึงหวงห่วงคุณอยากอยู่ใกล้คุณ ท่องเที่ยวไปกับคุณ มีคุณอยู่เคียงข้าง เนี่ย หมายปองคุณมาเป็นแฟน อยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข กำลังหมายปอง ปลอบใจ เขาต้องการมาดูแลคุณน่ะ ปลอบใจคุณนะ ให้คุณปลอบใจเขา หรือเขากำลังคิดกำลังปรึกษาผู้ใหญ่ผู้รู้เพื่อหาทางออกน่ะ แต่งงานเปิดเผยให้ทุกคนรู้ แต่งงานกับคุณ คุณคือคู่ของเขา หมายปองคุณมาเป็นแฟนของเขา แต่งงานกับคุณ เพราะว่าคุณคือคนที่เขาจะแต่งงานด้วย เขากำลังหมายปองคุณอยู่ เรามาดูความรู้สึกนึกคิดเขาตอนนี้ คิดอย่างไร แล้วเขาอยากบอกอะไรคุณ เขาจะทำอย่างไรอะ ที่เขาคิดไว้อะ ที่อยู่ในใจเขา กำลังวางแผนชีวิตอย่างไร คิดอย่างไร เพราะเขาหมายปองคุณ เขา หมายปองคุณมาเป็นแฟนของเขา รักที่จับต้องไม่ได้นะเป็นวิญญาณ แล้วเขาเพราะเขายังมีสิ่งที่ต้องแคร์ต้องทำแล้วคุณเอง เขาหมายปองคุณ เหมือนแอบ แล้วเขาอะเนี่ยคุณกับเขาก็ยังอยู่ในสวมหน้ากากอะ สวมหน้ากาก รักชอบก็พูดอีกแบบอีกอย่าง เหมือนถูกแกล้งอะซ่อนเอาไว้ในใจ กำลังหมายปองคุณ แอบหมายปองคุณโดยที่คุณไม่รู้อยู่ในหน้ากาก เขาสนใจคุณ แล้วคุณก็สนใจเขา แต่ก็คนที่อยู่ใกล้ๆคุณ ถ้าไม่อยู่ใกล้ๆคุณทำงานเรียนด้วยกันรู้จักกัน แล้วก็อยู่ไกลอยู่ห่างกันแต่เป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนเนี่ย สวมหน้ากากไว้ ศึกษาเขากำลังหาทางออกที่จะพูดจะบอกให้คุณรู้ เนี่ยเขาณตอนเนี้ยเขาได้แต่ เหมือนแอบ แล้วก็เหมือน วางแผนชีวิตหมายปองคุณน่ะกำลังหมายปองคุณมาเป็นแฟนของเขาว่าจะพูดกับคุณอย่างไรจะทำอย่างไรจะบอกคุณอย่างไร อยากเปิดเผยให้คุณรู้ไม่อยากอยู่ในหน้ากากแล้วอยากถอดหน้ากากออก บอกให้คุณรู้ว่าเขา คิดอย่างไรจะเหมือน จะเกิดอะไรขึ้นเขาก็ ยังอยู่ในความวิตกกังวลนะเพราะรักเนี้ยเหมือนวิญญาณจับต้องไม่ได้อธิษฐานขอพร ให้ความรักนี้สมหวัง ดูเหมือนเขารักคุณ มาก่อนหน้านี้นานแล้วนะ ที่ผ่านมา แต่คุณไม่รู้หรือคุณก็รู้แต่ด้วยเหตุมีเรื่องอื่นต้องแคร์ต้องทำเนี่ยเพราะเขาขออธิษฐานให้ความรักนี้สมหวัง ขอพร กำลังหมายปองคุณมาเป็นแฟน ดูเขาหมายปองคุณมานานแล้ว พังทลาย เหมือนเขากลัวความพังความผิดหวังความเสียใจหรือเขาเคยผิดหวังเสียใจมาก่อนเนี่ยแล้วทำให้เขากลัว แล้วเขาค่อยๆคิดค่อยแก้ไขศึกษาเล่าเรียนน่ะเหมือนเรียนรู้ หาทางออกหาทางแก้ไขให้ความรักนี้สมหวัง คุณรับเป็นแฟนเขา เขากำลังหมายปองคุณหาวิธีพูดคุยบอกคุณ โชคดีเขาจะนำเรื่องราวดีๆมาให้คุณ ความโชคดีคุณคือโชคดีของเขา บอกว่าเหมือน ทุกอย่างจะต้องโชคดีมีความสุขอะสมหวัง แอบส่องแอบมองคุณทางโทรศัพท์ แล้วคุณก็อยู่ในใจเขาเนี่ยหมายปองคุณ ได้แต่มองคุณโดยที่คุณไม่รู้นะบางคนบางท่านเนี่ย ว่าเขาหมายปองคุณ เหมือนเขาเก็บไว้ อยู่ในหน้ากากซ่อนไว้ไม่เปิดเผยไม่แสดงออก ซ่อมแซม เขาเหมือนเขาพร้อมที่จะแก้ไขอุปสรรคปัญหาพร้อมที่จะซ่อมแซมให้ความรักนี้สมหวังเนี่ยเพราะซ่อมแซมคู่กับไพ่การศึกษา กำลังคิด หาทางออก ว่าให้ความรักนี้จะทำอย่างไรจะสมหวังแล้วหมายปองคุณมาเป็นแฟนของเขา ให้ความรักนี้สมหวังให้เขาสมหวังได้ดังที่คิดที่หวัง แล้วเขาพร้อมจะแก้ไขอุปสรรคปัญหาตัวเขาเองและเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ยให้ทุกอย่างดีขึ้น เอาตัวรอด ชีวิตรอด จากอุปสรรคปัญหา เขากลัวคุณไม่รักนะ เนี่ยเพราะยัง สรุปเป็นอย่างไร แบ่งปัน ความรักที่ดีให้คุณ หมายปองคุณมาเป็นแฟนแต่เขาคิดว่าตัวเขาเองเนี่ยมีคุณมาเป็นแฟนคุณอยู่เคียงข้างเขาจะแบ่งปันความทุกข์ความสุขซึ่งกันและกันอยู่ด้วยกันแล้วก็จะมีความสุข เพื่อที่จะ ให้ความรักนี้สมหวังได้ กำลังหมายปองคุณ แล้วคนที่คุณกับเขาแตกต่างกันแต่คุณคือโชคดีของเขาที่จะมาเติมเต็มเขาแล้วเขาก็ส่องมองคุณอะอยู่นิ่งๆเงียบๆแต่อันนี้เขาก็อยู่ลำพัง ได้แต่นิ่งโดยไม่บอกได้แต่หมายปองกำลังคิดหาทางออกแล้วเขาซ่อมแซมตัวเขาเองหรือแก้ไขเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเพื่อให้ความรักนี้สมหวัง ได้สำหรับ ดูเขานิ่งๆอะ สัมภาระ เขาพร้อมที่จะรับแล้วเขารักคุณมากเขาหมายปองคุณมากเนี่ย นี่ก็แอบส่อง แอบส่องแอบมองคุณ อันนี้ก็ส่องมองคุณทางโทรศัพท์ ย้ำซ้ำนะไพ่ออกมาซ้ำๆว่าเขาอะ ส่องมองคุณโดยที่คุณไม่รู้แอบส่องแอบมองคุณหมายปองคุณ แล้วเขาจะทำอย่างไร แต่เขาดูนิ่งๆเขากำลังคิดแล้วก็อธิษฐานขอพร ความรักนี้สมหวัง รักที่ดีมาให้คุณแต่ดูเหมือนเขาก็ยังกลัวความพังเนี่ย เหมือน ถ้าบอกให้คุณรู้นะออกจากหน้ากากแล้วก็กูยังกลัวพัง แล้วเขาพร้อมที่จะซ่อมแซม แล้วเขายังวิตกกังวลน่ะ แล้วเรามาดูว่าเขาจะทำอย่างไร ดูตัวเขาเองกำลังหมายปองคุณมาเป็นแฟนและเขาก็วิตกกังวล กลัวความพัง กลัวคุณไม่รัก แต่เขารักคุณหมายปองคุณ แล้วอย่างไรอะ แต่เขาดูเหมือนเขาจะไม่ยอมแพ้นะเนี่ยเขาจะบอกเขาจะออกจากหน้ากากกำลังหาทางออกที่จะพูดคุยกับคุณ เพราะก็ส่องมองคุณนำเรื่องราวดีๆมาให้คุณ เพราะเนี่ยคือโชคดีแล้วมาเติมเต็ม คุณมาเติมเต็มชีวิตเขา เขาจะมาเติมเต็มชีวิตคุณตอนนี้ใจเขาละลายแล้ว ใจอ่อน หมายปองคุณ หัวใจเขามีคุณเนี่ย ปอกลอก กลัวความรักนี้ไม่สมหวัง กลัวผิดหวัง กลัวความหลอกลวง กลัวคุณไม่รัก กลัวคุณไม่จริงใจด้วย แต่เขาจะรักถนอมรักอย่างดีอะดูแลหัวใจคุณอย่างดี แอบหมายปองคุณ เพราะว่าคุณคือคู่ของเขา คู่กันแล้วไม่แคล้วกันไปได้ คู่สร้างคู่สม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ในที่สุดก็จะเป็นได้เป็นคู่กัน หัวใจว่างเปล่า เขารอให้คุณมาเติมเต็มเขา หัวใจเขารอให้คุณเนี่ยว่าง ของขวัญ คุณคือของขวัญที่มีค่า อันเนี้ยก็โชคดีอ่ะ เหมือนโชคดีนี่ของขวัญที่ดี นำรักที่ดีของขวัญมาให้คุณ หมายปองคุณมาเป็นแฟนแล้วเขาจะดูแลหัวใจคุณ ทนุถนอมรัก ความรักที่ดีให้ซึ่งกันและกัน แต่ดูเขายังไม่แน่ใจอ่ะ เนี่ยนิ่งๆ แล้วเรามาดูความรักเขาเป็นอย่างไร หมายปองคุณมาเป็นแฟนของเขา พระนารายณ์ทรงสุบรรณ เนี่ย ความเป็นคู่กัน แต่ก็ยังอ่อนไหวกับชะตากรรม ดูเขารักคุณมานานอะเขาว่าคุณกับเขาเป็นคู่ แต่ก็ยังเหมือนต้องพลัดพรากไกลห่าง ความรักที่ยังการเอาชนะกัน ยัง ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย เทพอาทิตย์ พบแสงสว่าง เนี่ยมีความคิดดูเขาหมายปองคุณมาเป็นแฟนของเขา ดูเขามองเห็นช่องทางหนทางแสงสว่าง แล้วเขามีพลังอำนาจด้วยสติปัญญาความมุ่งมั่นให้ความรักนี้สมหวัง ตั้งใจ ที่ จะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหาการเริ่มต้นใหม่เนี่ยพบแสงสว่างคิดความรักนี้สำเร็จสมหวังรออยู่ ตอนนี้เขารู้หัวใจเขาละ แล้วเขาต้องการพัฒนาความรักความรักนี้สมหวัง ว่าความสมหวังนี้จะเกิดขึ้นในอนาคต ตอนนี้เขาไม่ยอมแพ้ เหมือนกำลังเริ่มต้นคิดทำอะไรใหม่ๆ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขา พัฒนาตัวเขาให้ความรักจะพบกับความสุขความสำเร็จสมหวังให้ได้เนี่ย พระแม่นางกวัก รักที่ดีมาให้คุณ หมายปองคุณมาเป็นแฟนของเขา แล้วเป็นคนที่คุณก็รักเขาเหมือนกัน พระแม่นางกวัก รักที่ดีมาให้คุณ คุณมอบรักที่ดีให้เขา เขาเรียกหาคุณ คุณคือคนที่ใช่ แล้วเขามั่นใจ เพราะใบนี้พูดถึงการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวมั่นคงมั่นใจ ว่าคุณคือคนที่ใช่ แล้วเขาหมายปองคุณ เขาจะต้องเอาชนะใจคุณ เอาชนะอุปสรรคปัญหา ให้ความรักนี้สมหวังให้ได้ พบแสงสว่างละ เนี่ยก็พบกับความสุข เขาจะทำอย่างไรนะ คุณคือคู่ของเขา อยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข ดูเป็นความรักที่ดีนะ เพราะเขาว่าเขาจะมาดูแลคุณ คุณดูแลเขาได้ อยู่ใกล้คุณแล้วเขามีความเหมือนรู้สึกสงบ ร่มเย็น ร่มรื่น มีความสุข ว่าคุณอะห่วงใยเขา ดูแลเขา แล้วเขาก็จะดูแลคุณ แล้วเขาว่าคุณกับเขาเคยรู้จักกันมาก่อน เคยช่วยเหลือเขา คุณเคยช่วยเหลือเขา เขาเคยช่วยเหลือคุณ เคยดูแล แล้วพัฒนามาเป็นความรักเนี่ย เขาหมายปองคุณอยู่ ว่าคุณคือคนที่ใช่ เขาจะเอาชนะใจคุณให้ได้ แล้วเขาจะเอาชนะอุปสรรคต่างๆให้ได้ ปีนี้อยากล่วงมาเอง เทพพุทธ นะเขาวางแผนชีวิตไว้แล้ว รอเวลาที่เหมาะสม ที่จะหาทางออก ที่จะบอกกับคุณ ที่จะเริ่มต้นคิดตัดสินใจ คุณคือ คนรักที่ในฝัน แล้วเขามาพบรักกับคุณแบบกระทันหันน่ะ เพราะว่าความรักนี้จะสมหวัง เพราะใบนี้พูดถึงการเรียนรู้พัฒนาตัวเขา หาทางออก มีความคิดมีไอเดียวางแผนชีวิตไว้แล้ว เนี่ย ความสุขราชาโชค แต่ด้วยตัวเขาเองลังเลด้วยนะ ถ้าเป็นอุปสรรคปัญหา ลังเลไม่แน่ใจไม่มั่นใจ ต้องการความรักที่ดีที่เพียบพร้อมที่สมบูรณ์แบบ แล้วเขาจะพูดจะคุยบอกให้คุณรู้ เนี่ยแบบใบนี้พูดถึงต้องมีการพูดคุยบอกให้รู้เพื่อหาทางออก สรุป พระแม่คงคา ความสุขความร่มเย็น แต่ต้องใช้เวลา ดูเขาจะใช้เวลานะ ตอนนี้เขาหมายปองคุณมาแต่ อดีตที่ผ่านมา ณ ปัจจุบันเนี้ย แต่ในอนาคตเนี่ยจะสมหวังพระแม่คงคา ความสุขความร่มเย็นจะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะเขามีการวางแผน ความคิด ที่ดีไว้แล้ว ในที่สุดก็จะสมหวัง เพราะเขาอยู่ไกลคุณแล้วมีความสุขความร่มเย็นร่มรื่น พระแม่คงคา มีความ คิดมองการไกล ด้วยความรักเขาเนี่ย เหมือนเขาเชื่อมั่นในความรัก ที่จะคบกันเป็นเพื่อน เรียนรู้นิสัยใจคอกัน แล้วพัฒนามาเป็นความรัก แล้วเขาเชื่อมั่นในความรักที่สามารถเหมือนรักที่ดีอะให้กันด้วยความจริงใจอะมาจากใจ หมายปองคุณรักที่ดีให้คุณแล้วคุณว่าคุณคือคนที่ใช่ที่จะอยู่เคียงข้างเขา มีความสุขที่อยู่ข้างคุณ คุณอยู่เคียงข้างเขาเนี่ย หมายปองคุณรักที่ดีมาให้คุณ ดูเป็นคนที่คุณเคยรู้จัก เป็นคนเก่าเพื่อนเก่าเนี่ยเพราะนี่ก็ย้ำแฟนเก่ากลับมา ถ้าไม่ใช่แฟนเก่าคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนแล้วเขาหมายปองคุณ เพราะเขารู้ว่าคุณเป็นอย่างไรอยู่ใกล้คุณแล้วเป็นอย่างไรมีความสุขอ่ะ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาหมายเลข18หมายเลข1หมายเลข29หมายเลข4หมายเลข4 3หมายเลข11หมายเลข3หรือไม่ก็เกิดราศีกุมหรือเกิดเดือนกุมภาพันธ์หรือไม่ก็เกิดวันพุธ หรือไม่ก็เกิดราศีมีนหรือเกิดเดือนมีนาคมหรือไม่ก็เกิดวันอาทิตย์ เขาหมายปองคุณเพราะเขาพบแสงสว่างแล้วเนี่ย เพียงรอเวลา ความรักนี้สมหวัง นะว่าคุณคือคนที่ใช่นำโชคลาภความสุขเรื่องราวดีๆมาให้คุณแล้วคุณคือคนที่ดีอ่ะ ที่มาให้เขามีความสุข แล้วเรามาดูความรักคุณเป็นอย่างไรสถานการณ์ตัวคุณ มีคนที่เขาหมายปองคุณมาเป็นแฟน พระเทพพระอาทิตย์คุณก็มีพลังงานของเทพพระอาทิตย์ ความ เริ่มต้นชีวิตที่ดีสดใสสวยงามความสำเร็จสมหวังรออยู่ นี่เป็นคนที่คุณเคยรู้จัก และตัวคุณเองเลือกตัดสินใจ คุณกับเขาแตกต่างกันเนี่ยรจนากับสังทอง แตกต่างคนไกลคนห่าง หรือคนที่คุณกับเขาไม่เข้าใจกันแต่ปรับความเข้าใจกันได้ ในความแตกต่างเนี่ยมาเติมเต็มชีวิตคุณเพราะใบนี้ก็ย้ำซ้ำนะเขากับคุณอ่ะจะเป็นคู่กันน่ะ แต่มีความแตกต่างแล้วคุณเคยรู้จักมาก่อนนะรักนี้ต้องผ่านการเรียนรู้นิสัยใจคอกันก่อนและพัฒนามาเป็นความรักจะมั่นคง แล้วคนที่อยู่ในใจคุณคุณอยู่ในใจเขาเนี่ยนะตอนเนี้ย เหมือนคุณจะรู้อยู่ว่าเป็นใครเขาแตกต่างกับคุณ คนที่ ดูเหมือนคิดคนละแบบคนละอย่างไม่เข้าใจกันนี่แหละ คุณรู้จัก เขา หมายปองคุณอยู่ สมหวังนะ พระพรหมฤาษี ความสุขความสำเร็จสมหวัง เพราะใบเนี้ยพูดถึง ได้ดังที่คุณคิดคุณหวังคุณปรารถนา หรือคู่ของคุณเป็นคน แตกต่างกับคุณอะต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างที่ผู้ใหญ่แนะนำให้ ถึงมีอุปสรรคปัญหาขรุขระบ้างก็ได้รับการ ประสบผลสำเร็จสมหวังดังที่คุณคิด คุณต้องการคุณปรารถนา เนี่ยพระเกศมงคล สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ให้ความรักนี้สมหวังด้วยตัวคุณเองด้วยบุญกุศลของคุณน่ะคุณจะสมหวังได้ดังที่คุณคิดด้วยความรักที่อยู่ในศีลธรรมอันดีโดยไม่ผิดศีลผิดธรรมเนี่ยตัวคุณเองอะ ด้วยความดีของคุณ เพราะบุญกุศลช่วยคุณถ้าคุณทำผิด เหมือนจะไม่สมหวังนะเพราะแบบนี้ปกปักคุ้มครองคุณ แต่คุณก็พบแสงสว่างในที่สุดก็จะได้เป็นคู่กันคุณจะพบเจอคู่ เขาหมายปองคุณ รักที่ดีมาให้คุณมันเติมเต็มชีวิตคุณ ท้าววิรุฬหก เหมือนตัวคุณเองอะเหมือนไพ่จะบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคปัญหาอะไรคุณสามารถหาทางออกได้หรืออีกอย่างไพ่บอกว่าให้คุณรอคอยความรักที่ดีด้วยความสุขุมเยือกเย็นได้สมหวังได้ดังที่คุณคิดด้วยคุณที่คุณตัดสินใจเพราะตัวคุณเองเป็นหลัก ว่าคุณจะเลือกใครว่าจะผิดหวังเสียใจ ก็ด้วยตัวคุณเองว่าจะสมหวังก็อยู่ที่คุณ หรือคุณเคยผิดหวังเสียใจ แล้วคุณมอบรักที่ดีให้เขาแล้วเขาไม่เห็นคุณค่าของคุณอะไรเนี่ยเหมือนนำทำให้คุณแต่ทำให้คุณอะรักเกียรติรักศักดิ์ศรีมีความอดทน แล้วก็เหมือนจะสมหวังได้ดังที่คุณคิดอะเนี่ยหรือความรักที่จบ ที่ทำให้คุณเสียใจพลัดพรากไกลห่างเริ่มต้นใหม่ มาเริ่มต้นใหม่ได้หรือคุณเคยผิดหวังเสียใจกับความรักมาก่อนแล้วคุณเริ่มต้นใหม่ได้ เรียนรู้จากอดีต หรืออุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นพัฒนาตัวคุณแล้วให้เริ่มต้นแล้วพบกับความสุขความสมหวังก็อยู่ที่คุณ แล้วคุณจะได้เฉลิมฉลองเพราะใบนี้พูดถึงความสุขความสำเร็จสมหวัง ในคนที่คุณเลือกน่ะในคนที่คุณรักคนที่คุณปรารถนาคุณจะสมหวังได้ดังที่คิด เขาหมายปองคุณ เหมือนคุณจะอยู่ใกล้เขาแล้วคุณจะรู้สึกมีความสุขคนคนนี้เหมือนอยู่ท่ามกลางดอกไม้นานาพันธุ์ชีวิตจะสดชื่นสวยงามหรือตัวเขาเองก็ว่าอยู่ใกล้คุณน่ะมีความสุข ความร่มเย็นร่มรื่นจิตใจก็สว่างไสวเหมือนดวงจันทร์วันเพ็ญ อยู่ใกล้แล้วมีความสุขเหมือนอยู่ท่ามกลางสวนดอกไม้นานาพันธุ์น่ะแล้วชีวิตของคุณน่ะ ก็เหมือนจะสดชื่นเหมือนอยู่ท่ามกลางดอกไม้นานาพันธุ์ เพราะใบนี้พูดถึงความสุขความเฉลิมฉลองชัยชนะความสำเร็จ สมหวังมีความสุข หรือด้วยตัวคุณเองอะเพราะวันนี้พูดถึงกระต่ายเอาตัวรอดได้ดูไหวพริบปฏิภาณของคุณที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ แล้วคุณเหมือนไม่ยึดติดอะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวคุณเข้ากับเหตุการณ์สถานการณ์ปรับตัวเข้าหากันได้ คุณก็จะพบกับความสมหวัง ไม่ว่า อย่างไรอะเพราะมีคนที่เขาหมายปองคุณก็อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจเพราะคุณจะพบแสงสว่างมีความสุข ความรักที่ ไม่คุณก็ยอมเขานะหรือเขาต้องยอมคุณเพราะในความรักเนี่ย คนใดคนหนึ่ง ต้อง รู้ตัวคุณเองอะต้องการให้คนรักมา ยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นคุณทำแล้วอดทนอ่อนผ่อนตามกับคุณได้ อาจจะเป็นคู่ เพราะอย่างไรก็แตกต่างนะมาเติมเต็มคุณนั่นก็เป็นคู่ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหมายเลข4หมายเลข31หมายเลข7หมายเลข9หมายเลข5หมายเลข20หมายเลข1หรือไม่ก็เกิดวันอาทิตย์ หรือไม่ก็เกิดวันพฤหัสบดี หรือไม่ก็เกิดวันเสาร์หรือไม่ก็เกิดปีเถาะ ไม่ว่าคุณและเขาจะเกิดวันเดือนปีเกิดหมายเลขอะไรน่ะ เขาหมายปองคุณอยู่นำรักที่ดีมาให้คุณแล้วคุณจะมีความสุขได้ดังที่คุณคิด แล้วเรามาดูว่า ความรัก กามเทพ บอกคุณว่าอย่างไร ให้กามเทพช่วยบอกที เป็นอย่างไรเกิดอะไรขึ้น รัก ความรักรักเงาของคุณเหมือนกามเทพบอกว่าให้คุณยอมรับ การ ยอมรับตัวคุณเองทั้งเรื่องดีไม่ดี เพื่อที่คุณจะเรียนรู้และยอมรับคนอื่นเหมือนไพ่จะบอกว่าให้เอาใจเขามาใส่ใจเราอะในความรักเนี่ย เขาหมายปองคุณอยู่เขารักคุณให้คุณเรียนรู้ทำความเข้าใจ แต่สำหรับว่าอย่างไรเพราะนี่ให้คุณเรียนรู้ให้คุณทำความเข้าใจหัวใจคุณเจาะลึกความรักความสัมพันธ์ที่จะลึกซึ้งยิ่งขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าหรือเป็นคนที่คุณรอเขาอยู่ คุณจะสมหวังเนี่ยไพ่ก็ย้ำซ้ำคุณจะสมหวังเนี่ยก็จะได้เฉลิมฉลอง มีคนที่เขาหมายปองคุณอยู่ ค่ะขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ